คุณยิฟแซงลอรองก็ขึ้นมาเป็น Artistic Director ต่อจากคุณ Chirstian Dior หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคุณยิฟแซงลอรองก็โดนเรียกตัวไปรับใช้ชาติ โดยกองทัพฝรั่งเศสนะครับในปี 1960 ซึ่งหลังจากนั้นคุณมาร์คโดฮัตนะครับก็ได้ขึ้นมาเป็น Creative Head ต่อจากคุณยิฟแซงลอรอง ในปี 1967 เนี่ยครับ Chirstian Dior เนี่ยได้ launch Ready to Wear Collection แรกชื่อ Miss Dior นะครับ ในช่วงปลายยุค 1970 เนี่ย Chirstian Dior ได้เป็นที่ประจักษ์และที่รู้จักเป็นทั่วโลกนะครับ มีสาขาที่โตเกียวหัวเมืองหลักๆต่างๆ โตเกียว ซิดนีย์ในลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย Boussac Group เนี่ยครับ Boussac Group เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของของ Chirstian Dior ณตอนนั้นเนี่ยครับได้ล้มละลาย คนที่ยิ้มหวานที่สุดตอนนี้คือคุณเบอร์นาร์ด อาร์โนนะครับมหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของ LVMH Group นะครับเขาชอบ Chirstian Dior มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาก็เลยซื้อเลยช้อนเลยนะครับ แล้วก็ตั้งตัวเองเป็น Managing Director นะครับ เป็น CEO แล้วก็เป็น Chairman ในขณะเดียวกันด้วยนะ นับในตอนนั้นเนี่ย แบรนด์ Chirstian Dior เนี่ยโตมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลก แล้วตอนนี้ในปี 2023 เนี่ยเขาได้เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะ ในแฟชั่นแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ด้วยมูลค่ากว่า 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ หรือกว่า 4 แสนล้านบาทไทยนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับประวัติศาสตร์แบรนด์ Chirstian Dior นะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมไปกันก่อนกับ Pasitluxstyle สวัสดีครับ